เบิ่ง พอได้ปิ้งเที่ยงครับนี่ ถือว่าบ่น้อยแล้วก็บ่หลายปานใด พอดีพอดี ใหญ่เติบ โยนขึ้นมาแล้ว ปลาขาว โอ้ตัวใหญ่เติบ ปลาได้มาใส่เที่ยงมื้อนี้ เอาลงไฟเรียบร้อยบ่ว่าสิเป็น ปลาหรือกบนะครับ ตอนนี้ปิ้ง ปลาปิ้งกบแล้วจะตำบักหุ่งจักหน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.แมนสยามครับอยู่นี่อยู่ในรายการ ป๊าดคักเติบ อี พี ที่ยี่สิบเอ็ด นะครับมื้อนี้ มื้อนี้อยู่หน้าอีพอ อันนี้โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ตัวนี้ ใส่สำหรับปั๊มน้ำนะครับอยู่ในบ่อนี่เห็นบ่ ขึ้นใส่ไปหาแทงนี่ เพื่อ ปล่อยน้ำหยดให้กับ บักอื้อปลูกบักอื้อครับ แล้วก็จังสิมีซัมเมอร์อีกอยู่ได้นี่ ซัมเมอร์อยู่นี่ ซัมเมอร์ ปั๊มจากนี่น้ำน้ำมันลักหนีจากบ่อนี่มันนี่ก็เลยดูดขึ้น นะครับก็ใส่แผงโซลาร์ สี่แผงน้อยนะครับ ก็ใส่ แบตเตอรี่ในการทำงาน ของซัมเมอร์ แต่ว่าตัวแผงนี่ก็เป็นตัวชาร์จชาร์จเข้าแบตแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ตอนนี้ทงทงหน้ามองมาเกี่ยวเขานั่นแหละครับผม ท่านผู้ใดติดตามรายการป๊าดคักเติบหรือติดตามทั้งช่อง Mr.แมนสยามก็สิเห็น มองที่เฮามาเกี่ยวเขานั่นแหละครับ ให้นี่กับอีกให้หนึ่งที่ข้างเถียงนาเห็นบ่ ตรงนั้น ปลูกบักอือครับปลูกบักอือไว้หนึ่งสองสามสี่ ห้าคู่ห้าร่อง เมื่อนั้นผมก็มาปลูกอยู่เด้ผมมาปลูกคู่นั้นคู่งามๆคู่แรกเห็นบ่ ปลูกไว้ มือนั้น บักอือไม่มีสองสายพันธุ์ครับ ใส่ระบบน้ำหยดครับ ดินจะซุ่มอยู่ตลอดอันนี้ บักอือที่ปลูกนี่ ในคู่นี่ผมปลูก เป็นพันธุ์ธรรมดาพันธุ์พื้นบ้าน ซื้อมาแล้วก็เอาในมันมาเพาะปลูกเลยว่าถัดไป นี่ครับพุ่มนี่กำลังแตกพุ่มแตกนี่ ใบยังสี่จริงๆแล้วนี่ต้องเอาออกได้นี่ใบเหลืองๆสิ ใบเหลืองๆนี่เป็นโรค
เอออยู่ข้างใต้ตัวนั้นปั๊มตัวนั้นซื้อมาเจ็ดพันห้า แต่ว่าแผงตัวนี้ซื้อ เฮียนพ่อใหญ่ต้อยเอ็มช็อปสว่างนี่ แผงละ เอ่อ สองพันเก้าร้อยบาทหรือสามพันเก้าร้อยบาท
สองพันเก้าร้อยบาท
บวกตัวนั้น ดี ไอ วาย ง่ายๆบ่ต้องมีอย่างยุ่งยาก
ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ ผู้ลางคนอันที่กำลังศึกษาเรื่องโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ
โอ้แต่ว่าอัน
สามารถสอบถามได้
หลอดตุ่มนี่ อันนี้แผงน้อยๆของหลอดไฟเรานี่เอาใส่ไว้ยามคืนนี่
อ๋อหลอด
อันนี้ใส่มา สามปีบ้านห้างอยู่นี่หกสิบวัตต์
หลอด หลอดตุ่มกา
หลอดตุ่ม
แต่ว่ามันเป็น แอล อี ดี เนาะ
เป็น แอล อี ดี อันนี้ ยี่สิบห้าวัตต์สปอตไลท์น้อย ซื้อมาร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาท
มีแผงความเนี่ยแผงหกวน ชาติอยู่เดี๋ยวนี้บ้านได้ติดตั้ง
แผงหกบวนชาร์จไว้นะครับถ้าใช้งาน
บวกค่าส่งสองร้อยพอดีโอ้ย สาสองร้อยนึงเอามาใส่รถแล้วทนมาทนยามัน
ผู้ใดที่สนใจในเรื่องโซลาร์เซลล์ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทั้ง ใต้ คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ
เดี๋ยวมือใดว่างๆสิพาไปเบิ่งอีกปั๊มโต แปดร้อยห้าสิบวัตต์ ใส่สามแผงเฮ็ดนางปังอยู่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ โซลาร์เซลล์ที่เราใช้นี่ การต่อมันมีอยู่สองลักษณะนะครับมันมีอนุกรมกับขนาน คันเราอยากลด กำลังก็เอามาหารกันหรือขนานกันนะครับในการต่อ คันถ้าเราอยาก ได้เพิ่มขึ้นเราก็ต่ออนุกรม
โอ้เฮ็ดบันไดกันแบบ
อนุกรมกัน
มื่นตกมือนั่นบักแอลใส่พาดมองตีแขวรถไมคโครนี่แล้ว ประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยได้นี่
นี่พอกำลังสิลงไปตีคันบันไดครับ สระเลิกเราก็เลยต้องเฮ็ดบันได
เตรียมรับสถานการณ์สู้ภัยแล้ง
จักหน่อยมันสิแล้งไปหนาเนาะ
หาฝนอยู่แล้วบ่มีน้ำ
ตีคันแล้วแล้วเฮาก็สิ มันยังลงขึ้นลงสำบายเพราะว่าเกิดลงไปติดตั้งปั๊มติดตั้งหยังสิเนาะ หรือสิลงงมแหงมหยัง เอ๊ะ ปาด วานเทียเดียว งมแล้วก็ ขึ้นมาโปดทั้งโคกเด้เนี่ย
ตัวใหญ่มันออก
จับอยู่หันออก ได้หอดกบครับท่านผู้ชมพูดอะ กบกบกบอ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 บ
พอแล้วสิวานอีกตาหนึ่ง วานอีกตาหนึ่งนี่คือ ตำมะฮุ่งขึ้นเลยว่าเถอะไป มาดูกัน ถามเบิ้ง ใหญ่เติบ โยนขึ้นมาแล้ว ปลาขาว โอ้ตัวใหญ่เติบ พอได้ปิ้งเที่ยงครับนี่ ถือว่าบ่หน่อยแล้วก็บ่หลายปานใด พอดีพอดี ปิ้งปลากระสุกแล้วตำมะฮุ่งก็ตำแล้ว แต่ว่ากำลังสิตำอีกโคกหนึง เบิดไปแล้วโคกหนึงมาหั่น นี่เห็นบ่ปิ้งปลาโอ้ยปลาสลิด ต้มบักหอยก็มี ต้มบักหอยก็มี ที่กำลังสิฝานอีกหน่วยหนึงตำมะฮุ่ง
ว่าแม่นขนมเขาเอาจะเอามาถิ่มเหรอ ขนมเดี๋ยวมาถิ่มนี่
บ่ เห็นอยู่เทิงรถเนาะก็ถือมาให้แล้ว
เยอะอ่านเยอะเยอะหามากิโล
ป๊าดคักเติบ อี พี ยี่สิบเอ็ดครับมื้อนี้มากินข้าวทงข้าวท่า
ปลาสลิด
มาเบิง สวนเบิงโซลาร์เซลล์อีพ่อ เอาจูโน่ปิดคลิปให้หน่อย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้านล่างด้วยครับ คลิปนี้น้องจิโน่ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe และปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามช่อง Mister แมนสยาม แล้วอย่าลืมเข้าไปติดตามแฟนเพจ Facebook Mister แมนสยามด้วยนะครับ